ข้างๆพระประธานเบื้องขวานะครับในวัดเบญจมบพิตร ก็จะมีรูปหล่อแล้วก็รูปภาพ รูปถ่ายสมัยรัชกาลที่ห้าทรงผนวดนะครับพศสองพันสี่ร้อยสิบหกนะครับเมื่อร้อยกว่าปีก่อน นะครับ ก็อนุมานได้ว่า วัดที่นี่สร้างเมื่อรัชครั้งรัชกาลที่ห้า ส่วนด้านนี้จะเป็นรูปหล่อรัชกาลที่เก้านะครับ แต่ในรูปภาพไม่มีข้อความนะครับ ไม่รู้ว่าพระองค์ใด อ๋อมีรูปละสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ปลดกิติโสพล สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบสี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สาธุ